ทำไมพี่ไม่ปลด Match Pass ล่ะครับ มันโคตรคุ้มเลยนะพี่ เราได้กำไรตั้ง ห้าสิบ ทองเนี่ย จริงๆ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่กำไร ต้องบอกว่ามันคือสิทธิ์สิทธิ์ในการใช้ ครั้งนี้ทำไม ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมีคนบ่น เดี๋ยวมีคำถามเยอะแน่นอนสำหรับ Match Pass รอบหน้าเชื่อผมเถอะ มันคือ ห้าร้อย นะ ห้าร้อย ทองนะ แล้วก็ราคาปกติของตัวพรีเมียมเนี่ยคือ หนึ่งพัน ทองนะ ผมจะเก็บกำไรนี้ไว้เก็งกำไรในอนาคต นึกออกไหมเหตุผลที่ผมยังไม่ปลดก็คือว่าข้อที่ หนึ่ง ตัวที่ได้โบนัสเนี่ยยังไม่ถูกใจผม บางคนเนี่ยแชทมาถามผมเยอะนะครับว่าพี่เราสามารถใช้สิทธิ์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปไปไปเป็น Match Pass รอบหน้าได้หรือเปล่า กลัวมันจะไม่ลดอีกนะครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ช่วงนี้ผมก็ยังเปื่อยอยู่นะครับ ยังไม่สามารถใช้เสียงได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตทำคลิปเบาๆเสียงนิดนึงนะครับผมเช่นคลิปแข่ง บี ซี แอล ที่ต้องแหกปากโวยโวยโวยวายเนี่ยอาจจะต้องพักไปก่อนนะครับ คลิปเบาๆสบายๆมาอธิบายอะไรแบบนี้ ต้องขออนุญาตทำช่วงนี้นะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Match Pass นะครับ Match Pass ที่อาจจะมีบางคนเนี่ยแนะนำมาว่าพี่ทำไมพี่ไม่ปลด Match Pass ล่ะครับ มันโคตรคุ้มเลยนะพี่เนี่ยอย่างอันนี้นะ Value นะครับเราปลดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทอง เราได้คืนมาตั้ง สองร้อย ทองแน่ได้กำไรกำไรตั้ง เจ็ดสิบห้า ทองแน่และอันนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ทองเราปลดนะ เราได้ทองคืนมาตั้ง สามร้อยแน่เราได้กำไรตั้ง ห้าสิบ ทองแน่จริงๆ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่กำไร ต้องบอกว่ามันคือสิทธิ์สิทธิ์ในการใช้คนละครึ่ง สิทธิ์คนละครึ่ง ใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องคิดคำนวณว่าใช้ตอนไหนคุ้มค่านะครับ อธิบายแบบนี้ก่อน คือถ้าเกิดว่าใครปั้น ไอ ดี ใหม่ อย่างเช่น ไอ ดี นี้นะ อันนี้เป็น ไอ ดี เอ่อเบคแฮม เส้นทางการเดินทางของเดวิดเบคแฮมของลูกชายนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดใครสร้าง ไอ ดี ใหม่ หรือใครเล่นตั้งแต่ภาคเก่า แล้วยังไม่เคยปลด Match Pass เลย บางคนมี ไอ ดี เก่าๆที่แบบว่ายังไม่เคยปลด Match Pass ในเกมภาค สองพันยี่สิบสาม เลยใช่ไหมถ้าเข้ามาปลด Match Pass ตอนนี้มันก็จะเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทองกับ สองร้อยห้าสิบ ทอง จริงๆมันคือการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จริงๆของ value เนี่ยก็คือ สองร้อยห้าสิบ ทอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทอง ถ้าเอากันตามราคาเต็มนะ สองร้อยห้าสิบ ทองเนี่ย ถ้าเกิดเราได้คืนมา สองร้อย ทอง หมายความว่าเราใช้ต้นทุนในการเปิดไป ห้าสิบ ทองนะครับ ส่วนไอตัวพรีเมียมนะครับ จริงๆมันคือราคา ห้าร้อย ทองนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเหลือ สองร้อยห้าสิบ ทอง ถ้าเราปลดเราก็ได้ทองคืนมา สามร้อย เท่ากับว่าอ่ะเราได้กำไร ห้าสิบ ทอง จริงๆมันคือเราเราเราเสียไป สองร้อย ทองนะ ถ้าจากราคาปกติ แต่คนที่เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าราคาเต็มมันคือเท่าไหร่นะครับ จริงๆผมจะบอกอย่างนี้นะ ในเกมภาคเก่าเนี่ย ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าที่ผมปลด Match Pass ถ้าเกิดใครเล่นทันนะ ต้องเล่นทันดิ ต้องเล่นทันหลายคนดิ จริงๆราคาปกติของตัว value เนี่ย มันคือ ห้าร้อย นะ ห้าร้อย ทองนะ แล้วก็ราคาปกติของตัวพรีเมียมเนี่ยคือ หนึ่งพัน ทองนะ หนึ่งพัน ทอง ถ้าเกิดใครปลดพรีเมียมในภาคที่แล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะปลด ห้าร้อย ทองนะครับ ส่วน value เนี่ยจาก ห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ทอง แต่ผมยังไม่มั่นใจว่าราคาปกติตอนนี้มันจะเป็น ส สองร้อยห้าสิบ ทองกับ ห้าร้อย ทองแล้วหรือเปล่าอ่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะสิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเกมที่เรา ไอ ดี ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ภาคเก่ากับ ไอ ดี ที่เราเพิ่งมาสร้างในตอนภาคนี้นะครับมันสามารถใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนได้หรือเปล่า สังเกตนะเวลาเรากดขึ้นตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off on first purchase นะครับก็คือลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกดครั้งแรก แต่ถ้าเป็น ไอ ดี ที่เคยปลดไปแล้วใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วนะครับในเกมภาคที่แล้วอย่าง ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ไก่ในมาผมนี่นะใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้ว ตัว value จะเป็น สองร้อยห้าสิบ เห็นไหมทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เคยปลดเลยในภาคนี้นะ สองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ตัวพรีเมียมจะเป็น ห้าร้อย อันนี้ไม่ได้กำไรเลยนะ ไม่ได้กำไรเลยนะ คือถ้าปลด สองร้อยห้าสิบ แล้วผมได้คืนมา สองร้อย กลายเป็นว่าผมต้องจ่าย ห้าสิบ ใช่ไหมแล้วถ้าผมปลด ห้าร้อย ผมได้คืนมา สามร้อย กลายเป็นว่าผมต้องจ่าย สองร้อย ทองในการปลดนะ ผมไม่ได้กำไรนะ อันนี้ผู้เล่นใหม่ต้องเข้าใจด้วยนะ ใครที่ปั้น ไอ ดี ภาคใหม่นี่ต้องเข้าใจด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าถามว่าไอของที่ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเทม up level นะครับลูกดราก้อนบอลต่างๆ แล้วก็การ์ดอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็ได้กำไรแล้วแหละนะถึงแม้ว่าราคาเนี่ยสองร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยเนี่ยมันคือมันคือราคาลดราคาของภาคที่แล้วนะอย่างที่ผมบอกไปว่าภาคที่แล้วอ่ะไอตัว value คือ ห้าร้อย ทองนะครับตัวพรีเมียมคือ หนึ่งพัน ทองนะอันนี้คือราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากภาคที่แล้ว แต่ว่าพอกดเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้ขึ้นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันอาจจะแบบลด สอง ต่อนะครับจาก หนึ่งพัน เหลือ ห้าร้อย จาก ห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบ เอ้ยไอตัว value นะมันอาจจะลดมาแล้ว สอง ต่อไงจากราคาปกติ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน ทีนี้มันเป็นไปได้ สอง กรณีครับคือถ้าเกิดว่าเกมปรับราคาปกตินะครับผมเท่ากับภาคที่แล้วก็คือว่าตัว value เนี่ยห้าร้อย ทอง ตัวพรีเมียม หนึ่งพัน ทองแล้ว คือถ้าเกิดใครปลดล็อกไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็น ห้าร้อย ทองกับ หนึ่งพัน ทองหรือเปล่าอู้อันนั้นโคตรแพงเลยนะเออถ้าแบบนั้นโคตรแพงเลยนะถึงแม้ว่ามันอาจจะยังมีความคุ้มค่าอยู่ที่เราจะได้ไอเทม up level มาเยอะแยะมากมาย รวมถึงลูกดราก้อนบอลด้วยนะครับแต่รู้สึกมันก็ยังแพงอยู่นะครับสำหรับ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน ราคาแบบไม่ลดราคาของภาคที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะหรือว่าเกมเขาจะปรับราคาปกติเป็นครึ่งหนึ่งแล้วครับก็คือ value ห้าร้อย ไงอ่ะขออภัย value สองร้อยห้าสิบ premium เหลือ ห้าร้อย สมมุติว่าผมปลดแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปแล้วกับแบบ สองร้อยห้าสิบ ไปแล้วใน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 รอบนี้ใช่ไหมรอบหน้าจะเป็นยังไงล่ะครับรอบหน้ามันก็จะกลับมาเป็นราคาปกติขึ้นอยู่กับว่าราคาปกติที่ผมพูดเนี่ยมันจะเป็นราคาปกติเหมือนกับภาคที่แล้วหรือเปล่าถ้าเหมือนกับภาคที่แล้วนี่คือโคตรแพงเลยนะห้าร้อยทองกับ หนึ่งพัน ทองนะครับแต่ถ้าเป็นราคาปกติในภาคนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย โอเคมันก็ยังพอดูได้ใช่ป่ะยังพอไม่แพงเหมือนกับเหมือนกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาคที่แล้วเลยตอนแรกผมก็คิดว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยตั้งแต่ภาคที่แล้วมันจะลดสองต่อไงจากห้าร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบจากสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาสองต่อสองต่อมันก็จะได้กำไรหน่อยหรือคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่ในภาคนี้ก็จะได้ลดสองต่อเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือโคตรถูกใช่ไหมโคตรถูกก็ได้ทองคืนมาอีกอ่าบางคนผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะบอกว่าเออได้กำไรด้วยนะได้กำไรด้วยนะจริงๆมันได้แค่ครั้งเดียวนะครับเดี๋ยวพอ วันที่ หก เดือนหน้านะครับ อันนี้เนี่ยหมดเขตวันที่ ห้า เดือน สิบ ใช่ไหมเดี๋ยวพอวันที่ หก เดือนหน้าเนี่ยมันก็จะเป็น Match Pass รอบใหม่ แล้วก็กลับมาเป็นราคาปกติ แต่ย้อนไปที่บอกว่าราคาปกติของเกมภาคนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็น สองร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย หรือว่า ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน ถ้าย้อนไปเป็น ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน นี่โคตรแพงเลยนะ ถ้าเทียบกับบางคนเนี่ยปลดไปโอ้ยครั้งก่อนผมปลดไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เองพี่ ครั้งนี้ทำไม ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมีคนบ่นเดี๋ยวมีคำถามเยอะแน่นอนสำหรับ Match Pass รอบหน้าเชื่อผมเถอะ ผมก็เลยคาดการณ์ไว้แล้วล่ะว่า หนึ่ง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสามารถลดได้แค่ first purchase นะครับก็คือแค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี ฟังให้ดีนะ แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี คุณกดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วในรอบนี้ เดี๋ยว Match Pass รอบหน้าเดือนหน้าน่ะวันที่ หก เดือน สิบ อ่ะมี Match Pass รอบใหม่มาใช่ปะมันก็จะไม่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ให้เห็นแล้วนะ มันก็จะเป็นราคาปกติ แต่ราคาปกติจะเป็น สองร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย หรือ ห้าร้อย กับ หนึ่งพัน อย่างที่ผมบอกก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะครับ Match Pass เนี่ยมันมีตลอด มันมีเรื่อยๆนะครับ Match Pass รอบนี้หมดก็มีรอบหน้าต่อ รอบนี้หมดมีรอบหน้าต่อ ถ้าอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะครับ ในกรณีที่ ไอ ดี ใครยังไม่ได้กดซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สักครั้งหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถเก็บไว้ซื้อ Match Pass รอบหน้าได้ ไอ้ตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้มันก็ยังคงอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ confirm นะ เพียงแต่ว่าถ้าอ้างอิงจากภาคที่แล้วมันเป็นแบบนี้ แต่ในคำอธิบายต่างๆนานาเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับ เขาบอกแค่ว่า period เนี่ยหมดวันที่ ห้า เดือน สิบ แต่ไม่ได้บอกนะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์รอบนี้ คุณจะยังใช้สิทธิ์ในภาคใน Match Pass รอบต่อไปได้ แต่ว่าผมว่าใช่ ผมไม่ได้ยืนยันนะ แต่ผมว่าใช่ ถ้าอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะครับ เพราะมันไม่มีกำหนดเวลาบอกเห็นไหมไอตัวสีหนังสือสีส้มเนี่ยแค่บอกว่า on first purchase นะครับผมตราบใดที่กดเรายังไม่กดลดครึ่งราคาไปนะครับ คุณจะไปปลด Match Pass รอบไหนของภาคนี้ก็ได้ ถ้าอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะ มันมีบาง ไอ ดี ที่ผมยังไม่เคยปลดเลยก็มีอ่าอย่าง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยผมเล่นตั้งแต่ภาคที่แล้วเหมือนกัน ผมยังไม่เคยกดซื้อครึ่งราคาเลยนะครับ มันก็ยังได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเห็นไหมเหมือนกับการปั้น ไอ ดี ใหม่ในภาคนี้เลย หมายความว่าสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บไว้กับ ไอ ดี เราได้จนกว่าเราจะกดครั้งแรกนะครับ มันก็ยังสามารถเอาไปปลดครั้งหน้าได้ เหตุผลที่ยังไม่ปลด อย่างเช่น ไอ ดี ไก่เนมาเนี่ยทำไมพี่ไม่ปลดล่ะครับ พี่ได้ทองคืนนะครับ ได้กำไรอีกต่างหากนะครับ จริงๆมันไม่ได้กำไรนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันคือการลดราคามาแล้วนะครับ มันไม่ได้กำไร ผมจะเก็บกำไรนี้ไว้เก็งกำไรในอนาคต นึกออกไหมเหตุผลที่ผมยังไม่ปลดก็คือว่าข้อที่ หนึ่ง ตัวที่ได้โบนัสเนี่ยยังไม่ถูกใจผมซอนฮึนมินร่างนี้ร่างปีก ผมมีซอนฮึนมินร่างตันล้ออยู่แล้ว นี่ผมมีซอนร่างตันล้ออยู่แล้ว ผมไม่อยากได้ซอนร่างนี้เซนเตอร์ฟานไดผมก็มีตัวอื่นอยู่แล้วที่เป็นตัวหลัก สองสาม ตัวตัวสำรองผมก็มีลูดิเกอร์เดลิกอะไรพวกเนี้ยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ผมก็ยังไม่อยากได้ฟานไดไง อันนี้คือเหตุผลข้อที่ หนึ่ง ผมยังไม่อยากได้ สอง ตัวนี้ เพราะว่า Match Pass รอบหน้านะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวพิเศษมาให้เราเป็นโบนัสอีก มันขึ้นอยู่กับว่าผมยังไม่เพียงพอใจในตัวที่ได้โบนัสสองอะไรในรอบนี้อ่ะถูกไหม อันนี้คือเหตุผลข้อที่ หนึ่ง เหตุผลข้อที่สองนะครับ บางคนอาจจะยังเล่นไม่หมดนะครับ คือถ้าเกิดคุณจะได้ทองคืนเนี่ยสองร้อย ทองสำหรับ value สามร้อย ทองสำหรับพรีเมียมเนี่ย คุณต้องเอ่อเล่นให้ได้ ถ้าเป็น value เนี่ย คุณเล่นให้ได้ สี่สิบห้า แมตช์นะครับ คุณจะได้ทองคืนมา สองร้อย ทองใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นพรีเมียมนะครับ คุณต้องเล่นให้ได้ เก้าสิบห้า แมตช์คุณจะได้ทองคืนครบ สามร้อย ทองนะครับ คือต้องเล่นจำนวนแมตช์ให้ครบด้วย ถ้าเล่นจำนวนแมตช์ไม่ครบคุณก็ได้แค่เท่านั้นนะครับบางคนสงสัยว่าผมปลดไปก่อนแล้วผมเล่นต่อได้เปล่าได้ครับ คุณปลดล็อกไปก่อน สมมติคุณปลดล็อกตอนที่คุณยังเล่นอยู่ตอนเนี้ยเหมือนผมเนี่ยผมเล่นไปแค่ห้าสิบแมตช์ใช่ไหมอ่าผมปลดไว้ก่อน แล้วก็ได้ของรางวัลเฉพาะเท่าที่ได้ก่อนห้าสิบแมตช์แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมาเล่นย้อนหลังได้ครับจนกว่าเวลาจะหมดก็คือวันที่ห้าตุลาคมปลดไปก่อนเล่นตามหลังได้ครับไม่จำเป็นต้องเล่นให้ครบก่อนแล้วค่อยปลดก็ได้นะครับเหตุผลข้อที่สองคือเราอาจจะยังเล่นไม่ครบนะครับเราอาจจะยุ่งๆกับการเรียนการงานอยู่อาจยังเล่นไม่ครบกลัวเล่นไม่ครบไงไปปลดตอนท้ายๆก็ได้ตอนใกล้จะหมดเวลาก็ได้นะครับอันนี้เหตุผลข้อที่สองเหตุผลข้อที่สามคือถ้าเป็น ไอ ดี ไก่เนมาผมเนี่ยเป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับผมจะไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งใช่ไหมเป็น challenge ที่ผมแบบเล่นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับผมต้องการเก็บทองไว้ซื้อแพ็คเมสซี่ครับนี่ผมต้องการซื้อแพ็คเมสซี่เนี่ยจะครบแล้วเหลือแค่ร้อยเดียวนะครับนั่นคือเหตุผลหลักๆเลยนะผมต้องการใช้ทองนะครับ Match Pass เนี่ยปลดเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเกิดมันอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะครับคือหมายความว่าเราสามารถเก็บสิทธิ์คนละครึ่งนี้ไปลดราคาในรอบหน้าได้นะครับแต่สำหรับ ไอ ดี อย่าง ไอ ดี ที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยอย่างที่มันขึ้นว่าสองร้อยห้าสิบกับห้าร้อยเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าราคาเต็มๆของภาคนี้มันจะคือจะกลับไปที่ห้าร้อยกับ หนึ่งพัน ทองหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันเลยครับผมอันนี้ไม่กล้ายืนยันจริงๆนะครับว่า ไอ ดี ที่มันขึ้นสองร้อยห้าสิบกับห้าร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่กดในรอบนี้เนี่ย Match Pass รอบหน้าจะกลายเป็นห้าร้อยทองกับ หนึ่งพัน ทองหรือเปล่าแต่ถ้าให้ผมเดานะครับผมว่าราคานี้เป็นราคาปกติแล้วเกมน่าจะลดราคาจากเดิมคือลดถาวรนะราคาปกติจากเดิมเนี่ย value ห้าร้อยก็ลดลงมาเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วก็พรีเมียมนะครับจาก หนึ่งพัน ลดลงเป็นห้าร้อยเอ่อถ้าถ้าไม่เช่นนั้นก็คงมีตัวเลขขึ้นนะครับว่าเอ่อ discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วนะครับอันนี้ไม่มีไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นในอย่าง ไอ ดี เนี่ยมันจะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะอืมก็หมายความว่าเป็นไปได้สูงที่ราคาปกติก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย แล้วนะครับไม่ได้แพงแสนแพงเหมือนภาคที่แล้วคือห้าร้อยกับ หนึ่งพัน ทองแต่อันนี้ก็ไม่ไม่ชัวร์นะอาจจะกลับไปเป็นห้าร้อยกับ หนึ่งพัน ทองก็อาจเป็นไปได้ครับผมอันนี้ก็ต้องวัดใจเลยแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ใน Match Pass รอบนี้นะครับเราสามารถใช้สิทธิ์ไปปลดรอบหน้าได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังคงอยู่นะครับถ้ามันอ้างอิงจากภาคที่แล้วนะเพราะว่าเกมก็ไม่ได้เขียนคำอธิบายชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอันนี้ก็บอกให้เป็นความรู้ไว้นะครับแต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมก็จะเก็บไว้บาง ไอ ดี ไหน ไอ ดี ไหนที่ผมพร้อมที่จะปลดผมก็จะปลดนะครับเนี่ย ไอ ดี นี้ผมเล่นยังไม่เยอะไงผมเล่นไม่เยอะผมก็เลยยังไม่ได้ปลดนะครับผมเล่นเป็น ไอ ดี เป็น ไอ ดี ไปนะแต่ละรอบเนี่ยคือเล่นเล่นหลาย ไอ ดี ไม่ไหวไม่ไหวนะครับอย่างเดือนนี้รอบนี้ผมก็จะเล่น ไอ ดี นี้สอง ไอ ดี สาม ไอ ดี เล่นให้มันเยอะๆเพื่อให้คุ้มในการปลด Match Pass ส่วน ไอ ดี ที่ยังไม่ได้ปลดก็ยังไม่ปลดเก็บสิทธิ์ไว้เป็น Match Pass รอบต่อไปประมาณนั้นนะครับย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับภาคที่แล้วมันก็จะเป็นตามนี้นะครับเราสามารถใช้สิทธิ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปกดใช้สิทธิ์ใน Match Pass รอบหน้าได้นะครับแต่ที่ยังเป็นข้อสงสัยก็คือว่าแล้วราคาปกติมันคือเท่าไหร่มันคือ value สองร้อยห้าสิบ ทองหรือ ห้าร้อย ทอง และพรีเมียม ห้าร้อย ทองหรือ หนึ่งพัน ทอง ถ้า หนึ่งพัน ทองเหมือนกับภาคที่แล้วโอ้โหแพงนะหูฉี่เลยนะครับหูฉี่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันวันที่หกนะครับแต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมก็จะตามนั้นแหละถ้า ไอ ดี ไหนผมไม่ต้องการใช้ทองแล้วนะครับผมอยากได้ซอนฮึนมินกับฟันได้รอบนี้และผมเล่นครบแล้วเข้าเงื่อนไขสาม สามแบบสาม สามข้อนี้ผมก็จะปลดแต่ถ้า ไอ ดี ไหนผมยังไม่อยากได้อ่ะอย่าง ไอ ดี ไก่นี่มาเนี่ยผมยังไม่อยากได้ซอนผมยังไม่อยากได้ฟันได้ผมอยากเก็บทองไว้ก่อนเพื่อไปทำอย่างอื่นก่อนผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับก็มีประมาณนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพียงแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าเราปลด Match Pass เนี่ยมันไม่ได้กำไรนะที่มันได้กำไรเพราะว่ามัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยเราใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ใครจะวัดดวงก็ได้นะใครจะแบบปลดล็อก Match Pass รอบนี้ก่อนเพราะว่าเล่นครบไปแล้วบางคนก็ปลดไปเยอะแล้วนะครับมีหลายคนที่ปลดเยอะแล้วนะครับก็ไม่ต้องคิดมากครับผมแค่แค่ทำคลิปนี้มาให้คิดกันสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะครับบางคนเนี่ยแชทมาถามผมเยอะนะครับว่าพี่เราสามารถใช้สิทธิ์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปไปไปเป็น Match Pass รอบหน้าได้หรือเปล่ากลัวมันจะไม่ลดอีกนะครับถ้าอ้างอิงจากภาคที่แล้วมันจะลดอีกจนกว่าเราจะกดปลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับถ้าอ้างอิงนะแต่ถ้าเกิดมันผิดพลาดไปจากสิ่งที่ผมพูดนะฮะก็อันนี้สุดวิสัยแล้วนะครับเพราะว่าผมก็อ้างอิงจากข้อมูลจากภาคที่แล้วนะครับผมก็เกมก็ไม่ได้อธิบายชัดเจนอะไรเรื่องนี้นะครับแต่ผมส่วนตัวผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่จะต้องเก็บนะครับโอเคนะครับไม่รู้ว่างงหรือเปล่านะวนไปวนมาหรือเปล่านะครับจริงๆมันก็มีความซับซ้อนในการเรียบเรียงในการอธิบายคลิปนี้นิดนึงนะครับก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันที่หกตุลาคมนะครับว่าราคาปกติเนี่ยจะเป็นห้าร้อยกับ หนึ่งพัน หรือ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย สำหรับคนที่ปลดล็อกไปแล้วนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I